Xpander แม่บอกล้อเดิมเดินดีกว่า สวัสดีครับ วันนี้พบกับกายอยากขายกายจัดให้นะครับ วันนี้กายก็อยู่กับเจ้า New Xpander สีเทาดำนะครับผมราคาค่าตัวอยู่ที่ 895,000 บาท วันนี้ก็รถเสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับ แต่งเสร็จเรียบร้อย พร้อมส่งมอบวันอาทิตย์นะครับผมลูกค้าจะมารับนะ แต่กายจะมาทำรีวิวโชว์ก่อนว่าคันนี้ได้แต่งอะไรไปมั่ง และว่ามันเท่แค่ไหน ว่ามันเท่อย่างไรอ่ะมาดูกันเลย ด้านข้างนะครับผมเริ่มที่ล้อ นะครับผมเป็นล้อเดิมเป็นขอบ 17 แต่กายเปลี่ยนเป็นขอบ 18 ให้นะครับ พร้อมยางลาย BBS เลยนี่เท่ๆอย่างหล่อเลยนะกายบอกไว้ก่อน ก็นี่ทรงนี้เลยขอบ 18 ขนาดยาง 225/45 นะครับผม R18 นะ เท่ๆแบบนี้เลย อันนี้กายแถมให้กับลูกค้านะครับผมก็มาที่แต่งรอบคันของ S Sporty นะครับผมเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะครับ เป็นครอบกระจกมองข้างนะครับผมขีดแดงๆแบบนี้นะครับผมตัดกับสีดำสวยงามตามสไตล์ S Sporty เลยนะครับผมก็แล้วก็นี่ทีเด็ดของนี่ก็มีสติกเกอร์ของ S Sporty S Sporty Concept นะครับผมแล้วก็เบ้ามือเปิดลายโครเมียมนะครับเป็นทรงปีกนกนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ทรงนี้มีหลายสีให้ลูกค้าเลือกนะครับ อันนี้ก็เป็นสีโครเมียม มีสีดำเงาดำด้าน มี Kevlar อีกนะครับผมลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผมแล้วก็อันนี้ กันสาดข้างมาตรฐานอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวตามกายมาดูด้านหลังว่ามีอะไรบ้างตามมา อ่ะมาดูที่ด้านหลังนะครับผมชุดแต่ง S Sporty รอบคันนะครับผมก็อันแรกเลยนะสปอนเซอร์ไม่ใช่สปอนเซอร์สปอยเลอร์หลังนะครับผมครอบมาให้นะครับผมแบบนี้เลยเพิ่มความยาว มาอีกนิดนึงนะแล้วก็เป็น 2 ชั้นแบบนี้เท่ๆดีนะครับผมแล้วก็มีครีบฉลามอันนี้เดิมๆมาจากโรงงานแล้วนะครับผมแล้วก็นี่ตรงนี้นิดนึงเป็นกันรอยนะครับผมขีดแดงอันนี้เป็นชุดแต่งของ S Sporty นะครับผมแล้วก็นี่สเกิร์ตหลังนะสีท่อยิง <laughs> ไม่ใช่ สีท่อเสียเลยนะแต่ติดหลอกมานะครับผมเป็นทรงนะครับอันนี้ก็เป็นทรงของ S Sporty นะครับเห็นไหมว่าชุดแต่งของ S Sporty เนี่ยหนึ่งชุดใหญ่เนี่ยแหละมันมีหลายชิ้นนะครับประกอบกันแต่เดี๋ยวไปดูด้านหน้าก่อนว่ามีอะไรบ้างนะตามกันมา อ่ะมาดูที่ด้านหน้ากันต่อนะครับผมก็นี่เลยมากันที่คิ้วตัว C นะครับผมของ S Sporty ขีดแดงนะครับผมทั้งสองข้างอันนี้ก็อยู่ในหนึ่งในเซตของชุดแต่งรอบคันของ S Sporty นะครับผมส่วนอันนี้โลโก้ฝากระโปรงหน้านะครับผม Xpander แล้วก็สเกิร์ตหน้านะครับผมทรงนี้เลย นะเร้าใจขีดแดงตัดกับสีเทาดำแล้วก็มีสีดำตัดกับสีตัวรถมาพบกับช่วงโปรโมชั่นกับกายอยากขายกายจัดให้นะครับแต่ก่อนจะไปฟังโปรโมชั่นรบกวนลูกค้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กายหน่อยนะครับผมและเดี๋ยวกายทิ้งลิงก์ติดต่อกายไว้ที่ด้านล่างนะครับผมทั้งเบอร์โทรศัพท์ ID Line หรือแม้กระทั่งช่อง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับผมโปรโมชั่นคันนี้ดาวเริ่มต้นที่ 39,000 บาทนะครับแต่งจบครบที่กายจัดไปแบบนี้กายอยากขายกายจัดให้ วันนี้กายไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ